แต่ที่ ล้านบาท
บาท
<laughs> สิบเอ็ดล้านวอนก็ แค่สี่แสนบาทไง แล้วก็ถ้าไหนกลางเมืองนะครับยี่สิบห้าล้านถึงสามสิบล้าน
แปดสิบสี่กว่าตารางวา
ตารางเมตร
เออตารางเมตรเนี่ยนะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ดตารางเมตรสามห้องนอน นี่ค่าห้องเนี่ยค่ะมีปัญหาสุดๆที่เกาหลี
แล้วรถยนต์
ถ้าซื้อคอนโดอะ
รถยนต์ที่นี่แพงไหมคะที่จอดรถไม่ค่อยมี
รถยนต์ถูก รถพูดถึงอ่าของ ใช้ฟ้าอะไรก็ถูกกว่าประเทศอื่น ถ้ายิ่งอ่าของญี่ปุ่นนะคะถูกกว่าประเทศไทยประมาณ อ่าแปดเซนเจ็ดเซนถ้าแคมรี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ full option นะคะเมืองไทยคอยดูราคาเลยว่าประมาณล้านแปด เกือบสองล้านนะคะแต่ที่นี่ล้านเดียว
สองล้านประมาณ
อ่าถ้า บี เอ็ม ก็เหมือนกันนะยุโรปอยู่รถยุโรปก็ เป็นอ่า ถ้า ห้าสองศูนย์ ดี ที่เกาหลีก็คือใช้ยมใช้กัน บี เอ็ม มากกว่าแบรนด์นะคะ
แสดงว่าภาษีไม่แพง
ใช่เพราะว่าเกาหลี เอฟ ที เอ
อ๋อ
หลายประเทศเกาหลีเป็น โอ อี ซี ดี แล้วนะคะก็คือ เอฟ ที เอ กับจีนแล้ว เอฟ ที เอ กับออสเตรเลีย
อ๋อ
เอฟ ที เอ กับที่ยุโรป
รอบๆนี่หมดอ๋อ
ญี่ปุ่นอย่าง <laughs> อ่าอเมริกา เมืองไทยก็ได้แต่บางอย่างยังไม่ผ่านเพราะว่าเขาก็ต้องล่วงหน้า พูดถึงอ่าผลไม้ ข้าวสารผักอย่างเงี้ยครับเขาก็อีกสามสิบปีหน้าอะไรเงี้ย เขาต้องดูแลเกษตรกร แต่เกาหลีอะครับก็คือเดี๋ยวค่อยๆว่ากันนะเพราะว่าที่เกาหลีอะครับยิ่งคนเอ้ามัน ครับพี่เป็นเป็นเป็นเจ้าของเหรอเจ้าของเจ้าของบริษัทแอร์ไปไป
เอาไปลง YouTube
ไม่เอา สมรักเคยออกที่ช่องเก้า
จริงดิ
อ่า ดู YouTube โปรดแต่เกาหลี เป็นพิธีกร
เหรอ
ดูดูดู
ช่องเก้า
ปีที่แล้ว